สำหรับใบนี้ก็จะเป็นเป้นะครับ ในช่วงเวลาที่เขาออกมาใบนี้เนี่ยแรกๆนะครับในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของคิมโจนส์นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นยุคของเวอร์จิล คือใบนี้สมัยก่อนเนี่ยชื่อว่าเป็น Apollo นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นซีรีส์อะไรแบบนี้เขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อรุ่นว่า Discovery น่าจะประมาณราคาประมาณแบบ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับเป็นเป้ใบหนึ่งที่ผมแบบชอบมากครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบเท่มากของ Louis Vuitton เนี่ยจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ชื่อรุ่นว่า George นะครับรุ่น George เนี่ยจะมีความแบบ structure คือมีเป็นเป็นโครงสร้างแต่ถ้าเป็นรุ่น Apollo หรือว่าเป็น Discovery เนี่ยเขาจะมีความ soft จะดูมีความเป็นวัยรุ่นมีความ street แล้วก็จะดู relax เนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ผมตั้งแนวนอนให้เพื่อนๆดูนะเนี่ยครับก็จะเป็นแบบเป็น monogram Eclipse เป็นผ้า canvas แบบทั้งใบเลยนะครับข้อดีก็คือว่ามีน้ำหนักที่เบาผมเองผมเคยไปลองเป้ของแบรนด์อื่นๆอย่างเช่นผมเคยไปดู Loewe นะครับในซีรีส์ที่เป็นผู้ชายที่เป็นหนังทั้งใบนะครับพอลองสะพายดูปุ๊บผมก็สู้น้ำหนักไม่ไหวนะครับราคาน่าจะพอๆกันนะครับแล้วก็เป็นหนังที่ดีมากนะครับตัดเย็บสวยงามมากแต่พอเป็นเรื่องของน้ำหนักเนี่ยผมก็ยอมแพ้ครับเพราะว่าหนักตั้งแต่เรายังไม่ได้ใส่ของแต่ใบนี้เนี่ยนะครับเบามากนะครับตอนนี้ผมเนี่ยใส่พวกกระดาษลงไปข้างในก็มีน้ำหนักที่เบามากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะซื้อเป้นะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องคำนึงสิ่งแรกเลยก็คือน้ำหนักของกระเป๋านะครับบางครั้งเราอยากจะโชว์ความร่ำรวยว่าเราอยากจะได้เป็นเป้หนังทั้งใบแต่หนังที่เยอะขนาดนี้ครับมันก็ทำให้กระเป๋าของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์มากเพราะว่ามีน้ำหนักที่เบานะครับแบบเบาจริงๆนะครับแล้วก็อยู่ทรงพอสมควรนะครับคือไม่ได้ย้วยมากนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีจริงนะครับส่วนที่ผมชอบก็คือช่องทางด้านหน้าเขาจะมีช่องเป็นแม่เหล็กแบบนี้ครับเป็นเหมือนช่องลับนะครับเวลาที่เราจะแบบหยิบเอาข้าวของต่างๆเนี่ยใส่ลงไปแบบอะไรที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดซิปเลยนะครับอย่างเช่นช่วงนี้เพื่อนๆอยากจะใส่เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เป็นน้ำหอมเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกอย่างก็สามารถที่จะใส่ในช่องตรงนี้ได้ผมก็จะเรียกช่องนี้ว่าเป็นเหมือนช่องลับนะครับเป็นเหมือน secret pocket นะครับซึ่งแม่เหล็กก็ดีมากนะครับแล้วก็ดูแบบแนบเนียนนะครับถ้าคนไม่รู้ก็อาจจะไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยเขามีช่องที่ซ่อนอยู่ก็ถือว่าเป็นช่องหนึ่งที่แบบตอบโจทย์การใช้งานจริงๆแล้วก็ชอบมากนะครับสำหรับช่องนี้ส่วนทางด้านในนะครับก็จะมีอีกหนึ่งช่องก็เป็นซิปนะครับก็สามารถที่จะแบบใส่ข้าวของได้นะครับจะใส่แบบอุปกรณ์โทรศัพท์นะครับที่ชาร์จแบตอะไรต่างๆเนี่ยได้คือเป็นอะไรที่แบบโอเคมากนะครับแล้วก็จะเป็นเอ่อเรียกว่าช่องที่อยู่ทางด้านในนะเดี๋ยวผมจะรูดซิปให้เพื่อนๆดูอ่ะเพื่อนๆลองดูนิดนึงนะครับเนี่ยรุ่นเนี้ยที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะเอ่อ Louis Vuitton เนี่ยจะมีรุ่นของผู้หญิงที่ชื่อรุ่นว่าแบบ Palm Spring นะครับ รุ่น Palm Spring เนี่ยจะมีปัญหาคือว่าเวลาที่รูดซิปเนี่ยเขาจะติดนะครับแต่ว่ารุ่นใหม่เขาก็มีการแก้แก้ไขมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าตัวแบบ Apollo หรือ Discovery ตัวนี้เนี่ยคือไม่มีปัญหาเลยตั้งแต่เริ่มต้นเห็นไหมครับคือรูดปื๊ดมากๆนะครับคือสามารถที่จะรูดได้แบบสองด้านคือรูดแบบสบายมากคือไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็หลังจากที่เรารูดเสร็จปุ๊บเนี่ยกระเป๋าเขาเนี่ยคือยังอยู่ทรงอยู่เพราะว่าเขามีการใช้ตรงนี้ครับดามกระเป๋าไว้เนี่ยเป็นเทคนิคนะครับคือถ้าเขาไม่มีตัวนี้ที่เป็นหนังเนี่ยมาดามมันจะทำให้ทรงของกระเป๋าเนี่ยเสียแล้วก็เวลาที่เราเปิดเนี่ยอาจจะทำให้กระเป๋าเนี่ยเสียทรงเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูเห็นไหมครับแล้วก็สามารถที่จะเปิดลักษณะแบบนี้ได้เลยอันนี้ผมแบบใส่กระดาษใส่ตัวดันทรงเอาไว้นะครับแล้วทางด้านในเขาก็จะมีช่องนะครับเอ่อหนึ่งช่องอยู่ทางด้านในแบบนี้นะครับก็มีแค่นี้เองนะครับแล้วก็เวลาไปฟิตเนสเนี่ยเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์มากครับจะใส่รองเท้าใส่เสื้อผ้าออกกำลังกายต่างๆเนี่ยคือเข้ากับแนวที่เป็นแบบ street ได้นะแล้วก็ดูแบบเท่ๆนะครับใบนี้ก็เป็นใบหนึ่งที่ผมแบบชอบมากครับส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้เป้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นเป้ใบหนึ่งที่แบบต้องมีเก็บไว้อะนะครับ แล้วก็เวลาที่ถือทางด้านบนอย่างเงี้ยหูจับเขาก็เป็นหนังนะครับแล้วก็ถือได้ค่อนข้างสะดวกสบายมากนะครับแล้วก็ตัวทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นหนังนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบรมดำทั้งหมดนะครับอะไหล่ต่างๆหลังจากที่ผมลองใช้มานะครับคือไม่มีคำว่าลอกไม่มีคำว่าแบบ เอ่อหมองเลยก็มีความแบบแวววาวนะครับเวลาอะไรเปื้อนเราก็แค่เช็ดธรรมดาซิปไม่มีปัญหาหนังสีดำไม่มีปัญหาแคนวาสไม่มีปัญหานะครับทั้งหมดเนี่ยผมให้แบบสิบเต็มสิบทั้งสามใบเลยนะครับว่าแบบใช้งานมาเนี่ยก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับกับราคาที่จ่ายไปใบนี้น่าจะสักประมาณแบบ เจ็ดหมื่น นะครับเดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันนะครับ สำหรับโดยสรุปนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบผ้าใบนะครับหรือว่า canvas ของ Louis Vuitton พอสมควรเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับเพราะว่าเขาดูแลรักษาง่ายนะครับสามารถเช็ดทำความสะอาดได้แล้วก็ไม่ต้องกลัวที่จะเปื้อนนะครับแต่ถ้าถามราคาเนี่ยราคาของ Louis Vuitton เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากโดยเฉพาะใน New Classic ของเขาที่เป็นรุ่นของ Virgil นะครับก็จะอยู่ที่แบบใบสะพายข้างก็แบบใบละเป็นแสนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเคยไปดูเป็นกระเป๋าที่เป็นแบบเหมือน soft trunk อย่างเงี้ยครับใบหนึ่งก็ประมาณแสนสามแสนสามเนี่ยคือเพื่อนๆไปซื้อกระเป๋าของ Chanel เนี่ยที่เป็นหนังแท้ทั้งใบได้เนี่ยเรียกว่าคุ้มค่ากว่านะครับแล้วก็แบรนด์ positioning เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงกว่า คราวนี้เนี่ยมันก็อยู่กับฟังก์ชันการใช้งานของแต่ละคนว่าอยากจะชอบเป็นหนังหรือว่าชอบเป็น canvas นะครับแต่ keys ของ Louis Vuitton อ่ะผมว่ามันคือลาย monogram นะคือเราถือปุ๊บเนี่ยอีกคนนึงอยู่อีกสิบเมตรเนี่ยก็รู้เลยว่ากระเป๋าใบนี้คือเป็น Louis Vuitton นะครับเพราะฉะนั้นผมเองถ้าผมจะซื้อใบต่อไปผมก็คงซื้อเป็น monogram canvas Eclipse นี่แหละครับแต่ว่าอาจจะเป็นกระเป๋าในซีรีส์รุ่นอื่นๆเพราะว่าถามว่าคุณภาพโอเคไหมก็โอเคนะครับอย่างใบนี้ตีว่า สามหมื่น ใบนี้ หกหมื่น ใบนี้ เจ็ดหมื่น นะครับก็คือราคาแบบสูงแต่ว่าใช้งานคุ้มค่าแล้วก็ใช้งานได้แบบยาวๆนะครับอันนี้เป็นข้อแรก อันที่สองก็คือว่า Louis Vuitton เนี่ยในปัจจุบันนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ากระเป๋าบางใบของเขาอย่างเช่นถ้าเป็นของผู้หญิงนะเป็นกระเป๋า on the go ก็คือจะเป็นเหมือน tote bag ใบใหญ่ๆนะครับเขาเนี่ยจะเริ่มเปิดมาด้วยใบที่เป็นไซส์แบบเหมือนไซส์ จี เอ็ม อ่ะก็คือเป็นไซส์ใหญ่ที่ค่อนข้างที่จะแบบจุของเยอะแต่ คือพอเราใช้ไปสักพักหนึ่งผู้หญิงอาจจะมีความรู้สึกว่าใหญ่เกินไปสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันเหมาะสำหรับการเดินทางใช่ไหมครับแล้วเขาก็ค่อย launch เป็นตัว เอ็ม เอ็ม ซึ่งน่าจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับแล้วพอออกมาปุ๊บก็จะมีปัญหาในเรื่องของสายตรงนี้นะครับว่าหลายคนก็คอมเมนต์ว่าสายค่อนข้างที่จะสั้นเกินไปแล้วก็เวลาที่สะพายขึ้นไหล่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายนะครับเขาก็เลยมีการแก้มาอีกก็ทำให้สายรุ่นใหม่เนี่ยเป็นสีดำนะครับเป็นหนังที่ยาวขึ้นแล้วก็สบายมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่า Louis Vuitton เองเนี่ยนะครับหลายๆรุ่นที่เขามีปัญหานะเขาก็มีการแบบรับฟังความคิดเห็นนะครับแล้วก็เอาไปพัฒนา Product เนี่ยให้ดีขึ้นหลายๆรุ่นนะครับรวมถึงรุ่นแบบ Palm Spring นะครับที่ซิปเปิดยากหรือว่าเป็นรุ่นที่แบบเป็นกระเป๋าแบบสะพายข้างแล้วก็มีตัวฝาแฟลปต่างๆนะครับพวกยาแนวต่างๆคือปัญหาเนี่ยมีขึ้นมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะแบบพัฒนาแต่ ทุกอย่างเนี่ยมันจะมาตกอยู่ที่ผู้บริโภคนะครับบางครั้งเนี่ยกระเป๋าที่เป็นรุ่นใหม่จนเกินไปแล้วก็เราตัดสินใจซื้อเราอาจจะได้ใช้ก่อนคนอื่นอาจจะรู้สึกเท่ชิคเนี่ยพอถึงเวลาที่ผ่านไปแล้วเนี่ยแล้วเขามีการมีการแก้ให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยผมว่าคนที่ซื้อมารุ่นแรกๆอาจจะมีความรู้สึกว่าเสียความรู้สึกนะครับในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานที่ถูกพัฒนาให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็อยากจะแบบมีกระเป๋ารุ่นที่แบบดีที่สุดแล้วก็สามารถใช้งานไปได้นานๆ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยใครจะซื้อกระเป๋า Louis Vuitton ผมว่าก็ต้องรอดูรีวิวพอสมควรนะว่าคุ้มค่าไหมแล้วก็หลังจากที่มียูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยรีวิวแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไง เพราะสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็จะมีรุ่นที่เรียกว่าออกมาขายเพิ่มเติมนะครับทำให้บางคนเนี่ยซื้อกระเป๋ารุ่นหนึ่งมาก็ต้องเอาไปขาย ขายเสร็จก็ต้องไปซื้ออีกรุ่นหนึ่งแล้วก็กำลังใช้อยู่กำลังดี แต่ปรากฏว่าเขามีการแก้ไขให้มันดีขึ้น ก็มีความรู้สึกอยากจะขายใบนี้ แล้วก็ไปซื้อใบนู้นอีก มันก็เลยเป็นมันเป็นประสบการณ์ที่แบบค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรสำหรับผู้บริโภคนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสองที่ผมพบเห็นในยุคปัจจุบันนะครับ ข้อสามก็คือว่าราคาของ Louis Vuitton เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับทุกๆปี แล้วก็จะมีใบที่เรียกว่าเป็น runway piece เป็นใบที่เป็น season หรือใบหายากนะครับที่มีราคาที่ค่อนข้างสูงนะเขาก็มีการแบบพัฒนาอยากจะขยับแบรนด์ของตัวเองเนี่ยให้มี brand value ที่มากขึ้นนะครับส่วนตัวเป็นคำแนะนำจากใจของผมเลยนะผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองซื้อกระเป๋าใบที่ตัวเองมีความรู้สึกว่าเอออีกห้าปีหรือสิบปีข้างหน้าเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องขายแล้วก็เรามีความสุขกับกระเป๋าใบนั้นจริงๆอย่างผมเองเนี่ยผมไม่ได้ซื้อรุ่นที่เป็น limited เลยคำว่า limited เนี่ยทำอะไรกับ MARTINPHU ไม่ได้เลยครับคำว่าแบบโอ้โหเป็นใบที่ต้องเก็บเป็นคอลเลกชันพิเศษหรือว่ามีลวดลายอะไรพิเศษเนี่ยคือผมไม่ได้มองตรงนั้นเลยผมเนี่ยชอบลงทุนกับกระเป๋าที่มีความคลาสสิกใช้งานได้งานได้นานนะครับแล้วถ้าเกิดผมอยากจะให้กระเป๋าเนี่ยมีความพิเศษยังไงผมก็แค่เอาพวงกุญแจต่างๆเนี่ยมาห้อย ก็กลายเป็นกระเป๋าใบพิเศษ หรือว่าเป็นใบเก่งสำหรับผมแล้วนะครับเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยพอซื้อใบที่เป็นแบบ limited หรือว่าใบที่เป็น season เนี่ยสุดท้ายคือพอมันผ่าน season ไปแล้วเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเอานะครับแล้วก็จริงๆพอเอาไปขายเนี่ยก็ค่อนข้างขายยากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ราคา ส่วนใบที่มีความเป็นคลาสสิกเนี่ยคือค่อนข้างที่จะขายง่าย แล้วก็สามารถจะ turn เป็นเงินสดได้เร็วกว่านะครับอันนี้ก็เป็นแค่มุมมองผมนะส่วน สิบสี่ วันที่หายไปนะครับ หายไปไหนนะครับก็ไม่ได้หายไปไหนเลย แต่ว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เหมือนลาพักร้อนนะครับผมเองทำ YouTube มาเนี่ย เข้าเดือนเมษาถึงพฤษภาเนี่ยก็เรียกว่าครบครบ หนึ่ง ปีนะของการเปิดสร้างรายได้ได้ใน YouTube นะครับแล้วก็ผมก็พยายามทำคลิปออกมาแบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้หยุดเลยนะครับทำแบบเยอะพอสมควร แล้วพอช่วงที่ตัวเองเนี่ยได้หยุด สิบสี่ วันเนี่ยสิ่งที่ผมพบเลยก็คือว่ามีความรู้สึกว่าโล่งครับรู้สึกว่าแบบนอนหลับสบายขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบไม่ต้องตอบคอมเมนต์นะครับพอทุกครั้งเวลาที่ทำคลิปใช่ไหมครับเราก็จะตอบคอมเมนต์ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังพอตอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่านอนไม่หลับเหมือนสมองของตัวเองเนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ใน สิบสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยพอไม่ได้ทำ YouTube เลยนะครับแล้วก็ได้พักจริงๆเนี่ยปรากฏว่าได้ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยสามารถจะนอนหลับได้อย่างสบายมากๆนะครับคือไม่ฝันแล้วก็สมองเนี่ยรู้สึกว่าไม่ต้องคิดเรื่องของเขาเรียกว่า notification เวลาที่แบบมีคนคอมเมนต์แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนกับได้พักได้ลาพักร้อนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยร่างกายก็ได้พักเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ห้างสรรพสินค้าต่างๆนี่ก็เรียกว่าจะเริ่มกลับมาเปิดกันแล้วนะครับในช่วงที่แบบคลายล็อกดาวน์นะครับก็เลยถือว่าโอกาสนี้ได้มาทำคลิปนะครับจริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับขอบคุณสำหรับทุกๆคำถามหลังไมค์นะครับที่ถามว่าหายไปไหนแล้วก็อยากจะให้กลับมาทำคลิป MARTINPHU กลับมาทำคลิปแน่นอนครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆเนี่ยออกมาให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกันอย่างสม่ำเสมอนะครับยังไงวันนี้เป็นคลิปที่ยาวมากๆนะครับถ้าชอบเนี่ยก็สามารถที่จะพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนสวัสดีครับ